สบายดีพี่น้อง
น้อง
บ่สุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้กาแม่น้อยกาซื้อ
คนเด้อ
เกี๊ยว
เจ้า
เกี่ยว
มากินพี่น้อง
เกี้ยวเกี้ยว
ก่อนสิกินกาน้องนัท
เบื่อ สบายดีจ้ะพี่น้อง
ก่อนสิกินกาน้องนัทกาสิขอขอบคุณแม่
ขอบ
คุณแม่แม่
แอดพี่น้อง เพิ่นได้ส่งเงินมาให้น้องนัทกับบ่าวแพนพี่น้อง
คนละร้อยเหรียญเด้อจ้า
คนละร้อยเหรียญ และก็ให้ยายน้องนัทห้าสิบ
ห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบเหรียญกะขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้า ขอให้แม่
ขอบคุณแม่หลายเด้อ
อยู่ดีมีแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
ดีมีแฮง สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น แขกเข้าฮ้านหลายๆร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อ
แม่นให้แขกเข้าห้านหลายๆเด้อจ้าพี่แอด
ให้ เมื่อใดก็เต็มห้านเต็มเต็มห้านเต็มห้านเลยเด้อแม่เด้อ
น้องนัทกะบ่มีหยังหลายให้แม่แอดกะให้
ผมมีแต่คำอวยพร
มีแต่ความหักความจริงใจเด้อแม่
มีแต่ความรักความจริงใจเด้อแม่เด้
เนาะ
อ
เออ
อันหยัง
อยากเว้ายากเด้อ
แม่น้อย
บ่าวแพนก็อยากเว้ายากหน่อยหนึ่งพี่
แม่เด้อ
บ่แพนแฮงอยู่ใกล้แฮง
น้อง
เออ
เว้ายาก เอา
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
เนาะ อันน่ะเด้ออันน่ะขอให้พี่แอดนั่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าพี่
แม่น
ให้แขกเข้าห้านหลายๆเด้อให้
หลาย
ให้สิ่งดีๆหั่นแหละไปเนาะเพิ่นก็ดีอีหลีเนาะ
เออสิ่ง สิ่งดีเข้ามาใน
ค้ำจุนอุปถัมภ์ค้ำสู้อันแม่น
ชีวิตนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
คิดเงินให้ได้เงินคิดคำให้ได้คำเด้อ
ภูมิใจหลายชุมเฮากะ
แม่เด้อให้อยู่ดีไม่แห้ง แล้วก็
ไปกิน
บ่แพนจะก้าวไว้หนึ่งเงินที่แม่ฝากให้ก็ บ่แพนจะเอาไปซื้อนมให้น้องปูเป้แล้วก็อีก
น้อง รอสอนเราแม่
อีกส่วน <coughs> อีกส่วนหนึ่งก็บ่แพนเพิ่นสิ
เออให้ เออ
<laughs> เพิ่นสิไปซื้อไม้พี่น้องซื้อไม้เฮ็ดตูบเนาะ นี่ล่ะ
เออเฮ็ดตู้
เฮ็ดตูบอยู่อยู่
บ่แพนอยู่กับ <laughs> บ่ไหว
<laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็สิซื้อไม้ไปเฮ็ดตูบพี่น้อง
แม่น้อยขอโทษนะพี่
<laughs> มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> บ่ไหว พี่น้อง
มากินต่อเลยพี่น้องเด้อ
เว้าแพนก็เว้าเก้อแม่น้อยก็เว้าเก้อจะเพิ่นหัวกันพี่น้องเอ้ย
เฮาก็สองคนก็มีแต่หัวกันพี่น้องไอ้
ก็คือน้อง นัดว่ากันนี่แหละน้องนัดบอกแม่แน่ว่า บ่แพนเอาไป
บอก
ซื้อ ซื้ออย่างแน่นะบ่บอกเราเนี่ย
<laughs>
ขอโทษพี่น้องตายแล้ว
บ่าวแพนเพิ่นก็สิเอาไปซื้ออันนั้นพี่น้อง ซื้อนมให้น้องปูเป้กับซื้อ
ซื้อนมให้น้องปูเป้
<coughs>
ซื้อไม้ บอกอันน่ะแทนซื้อยังแม่ซื้อไม้
ไม่ไม่ไม่ตู้นะ
ซื้อไม้มาไว้เฮ็ดตูบทำตูบตัวหน้าบ้านเขาเนาะ
เอ๊ะทำอะไร
แม่นพี่น้องสำ <laughs> ไม่เลยแบบ <laughs> สำหนานี่นี่พี่น้องสำเฮืออะไรนี่ฮะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า
ขอโทษหลายๆเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยก็คือเก้อกะกาคือกันกับเราอะไรหักอันนกเข้าตื่นกันนะพี่น้อง
ครับไปแย่งให้เพื่อนเจ้าเบิ่งหน่อย
ตื่นตากันเนาะ
หึ
ไปแย่งกล้องไป
มันเอียงบ่แพน
ปิดให้เบิ่งหน่อยจับซับแล้วไปแย่งเลย ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล่องก่อน เดี๋ยวสิไปเยืองบ่ให้เบิ่งพี่น้อง
เออแม่นๆเอียงให้เบิ่งแล้วเบิ่ง
แล้ว น้องนางก็เว้าเลยแหละ
เออเฮ็ดทำนี่บ่
เออ
อ๋อ
ยังบ่ได้สดจะคำเลยหมูตามเลย
มันจะเค็มเนาะคันบ่ใส่น้ำตาลเนาะ
อือฮึเอาใส่ไปแล้ว
นั่นแหละ
เฟซได้ปะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปเขาจะเงี้ยงให้อานาเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
เอาหมังนาวมาแม่
มาเบิ่งหน้ามา
ไปเรื่องตอนนี้
อืมถ่ายอืม
ไปอย่างเงี้ยตอนนี้กัน ว่าว่าไปเลย
เงี้ยงให้เบิ่งนะนัดไป บ่แพ้ที่ยัน อานาเพิ่นที่ยันอยากให้ เอฟ ซี เห็นว่าเพิ่นอยากให้เฮ็ดซำนี้อยู่ในตูบ
เออ
เนาะในดินพอเขาให้หั่นแม่นบ่บ่แพน
เออแม่นแหละ
พาพี่น้องน้องนัทสิพาไปเบิ่งเฮือนที่บ่แพนอยากได้เด้อจ้ากากงกับขามกับหน้าบ้านน้องนัทพี่น้องเพิ่นอยากได้ส่ำนี้แหละพี่น้องบ่แพนเพิ่นอยากเฮ็ดพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา หนึ่งร้อยเหรียญน่ะ เก้าแสนแปดสิบเอ็ดพันจ้ะพี่น้อง
เออ
ร้อยเหรียญน่ะ
นี่เด้อแม่เด้อเงินที่แม่ฝากมาให้ก็เป็นของขวัญ
เป็นเงินกีบนั่น
เป็นของขวัญวันเกิดของบ่าวแพนก็หนึ่งร้อยเหรียญก็แตกแตกแตกกันเอาเป็นเงิน
เงินกีบ
กีบเป็นเท่าไหร่
เก้าแสนแปดสิบเอ็ดพัน
เออ บ่าวแพนสิแยกออกสองส่วนเด้ออีก อีกส่วนหนึ่งก็ไปซื้อนมให้น้องปูเป้ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ไปซื้อไม้มาเฮ็ดเงินใน
แล้วอีกส่วนหนึ่งเด้ เฮ็ดเฮือนอยู่พี่น้อง
น้อยๆนะพี่น้องแบบหลังซีเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
เฮือนหลังน้อย
ขอขอขอบใจแม่หลายเด้อให้ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองให้
อย่า
ให้แค่เข้าห้านได้หลายเด้อ
พอแล้ว คอยสิอดหัว โอ้ยตายนะ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่บ่ของนัดเบิ่ง
แล้วบ่แม่นแซ่บป่ะ
แซ่บแซ่บ
หัวจะน้ำตาแตก มาพ่อมา
อ่าๆ ไปกินข้าว
มานั่งทาง
เออ สบายดีพี่น้อง
เอ้ยนั่งใกล้ลูกนี่ก็ได้อ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม เจ้าบ่มาจวดบ่แพนในจักบาทน้องกิน น้องนัดก็น้ำตาไหล
แซ่บป่ะลูก
ได้ได้กินน้ำข่อยกินนะ
กินข้าวในกระจา
มาแล้วข่อยบ่ทันกินเฮ็ดกำลังแต่งกินให้สร้างคนกินเมื่อกี้พี่น้อง
สร้าง
บรรยากาศดีอยู่นี่เนาะ
มีคนพัก เย็นเลย
เสียงง่อมไปทางอะไรนะเสียงง่อมอยู่ข้าง คนเดียว
บ่มีไม้
อีกบ้านเราได้ไม้ไผ่
ไม่ไผ่เลย
มีอันอยากหัวพี่น้องทีนี้ว่าอดหัวไว้เลยพี่น้องเลย
เนาะขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มันอดหัวบ่ได้อะไรเนาะ
มันส่องหัวขวัญกันเอง
ก็หัวขวัญกัน อันอันนั้นเพิ่นก็หัวข่อยข่อยก็หัวเพิ่น
เวลาบาแพนบอกพี่น้อง มันก็หัวขวัญบาแพน อ๋อ
เวลาข่อยเว้าบ่แฟนหัวขวัญข่อย
ไป <laughs> เวลาไม่น้อยว่าบาแพนก็หัวขวัญเอาไปว่านกเขาหัวขวัญกันพี่น้อง
ตื่นตากัน
นกเขา นกเขาแมวตายไงแล้วตื่นตากันเอาตาขึ้นไงแท้ <laughs> จริงๆก็ตักหัวกัน
ตาไปคือกันนะ
นกเขาถ่วงตาแม่มันเนาะ
แม่นเออนกเขาท่วงตาแม่ของเขา
นกเขาถ่วงตาแม่ อีแม่แม่เจ้าตาคือตาใหญ่แท้ว่าซั่นที่จริงลูกก็ตาใหญ่ผู้ถ่วงก็ตาใหญ่นกเขาถ่วงตาแม่
เขาท่วงตาแม่
ไอ้แล้วบุตรติดอ่างกันกัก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 กัน
เนาะ
เอาเลย
มันสิเว้าหรือมันเว้าบ่อยากออกหั้นนะ มันติด
อนุญาตไปหาสั่งแล้วพี่น้อง
แอบเนาะ
แล้วก็ ถุงสี่สิบบาท
ครับบอกอร่อย
ปลาโต้งนี่ก็เพียงพอบาแพนแล้วพี่น้อง
เตี้ยหลายนี่นะ โอเค คนเตี้ย
ข้าวสันมันเตี้ย
อืม ลูกเจ้าหักสิคือจะเจ้าบอกผู้เว
แบบนี้
คือไง
<laughs> อยากหัว
อืมรู้สึก คิดเห็นเวลาเรา เอาอีเลยคุ้มมาได้แล้วอยากหัวอยู่เลยพี่น้อง แม่น้อยก็ ซ้ำเด็กน้อยพี่น้องกันมีแต่หัวกับหัวมันรุดเนาะ
มันจะโคตรได้เลย
รถบ่ได้ดีเลยมัน
อยากอยาก
ดอกแดกดอกแดก
เผ็ดขนาดนะ
เบิ่งลงเบิ่งของเจ้าแซ่บบ่
ข้างนี่ก็หั่นของแม่แม่น้อยเด้อพี่น้อง เพื่อนสิเคยเช็ดขายนะพี่แม่น้อย
ใช่ คลิปนี้นี่หัวหมดคลิปพี่น้องเลย บอกแค่น้ำตาไหลเลย จ้ามันสั่งสีสันเลยเนาะมันกระมวลอยู่ ทั้งกินทั้งหัวไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
กันแบบ หัวหลายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องการ
<laughs>
มันมันหัว
ยังเบาดีขนาดหัว
โอ้โหดังไหนก็เป็นผู้หญิงผู้หญิง
เผ็ดเนาะ
คือมันอยากเค็มๆบ่ น้อยเดียวเนาะสี่สิบบาทเนาะ สี่สี่สิบบาทได้เนี่ย
บ่มีบะหมี่อะ
นี่แหละ
สี่สิบบาท
ถ้ามีบะหมี่เท่าไหร่ไหม
ราคาเดียวกันน่ะนะ
หึ บ่บะหมี่ลูกชิ้นพุ่นน่ะ
เผลอแซ่บบ่อยู่นี่
อืม
อยู่ปั๊มนี่เผลอ
บ่แล้ว
บ่แซ่บ
มันต้องไปกินเอาไปกินพวก ห่านเขาขายให้คนไปไปมาๆซื่อๆนะของรถเมล์เขาแวะเนาะนะจ๊ะ
อืม
น้ำซุปมันบ่ ข้ากินข้าน้องสรุป
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณแม่แอดอะไรด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง น้องนัทพ่อหวานแม่น้อยด้วยจ้า ฝากช่อง
พ่อวันที เค เอส แล้วก็
ซ่องบ่าวแพนสาวนุกเลยเด้อจ้า
บ่าวแพนสาวนุ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย